ชาวบ้านบ้านหนองบัวพัฒนาตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับญาติและลูกหลานช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวที่เหลือนะคะเพราะว่ากังวลใจกับสถานการณ์ชายแดนค่ะแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมอพยพหากเกิดการปะทะรอบใหม่ นางสาวอรชรวิรานันท์เจ้าของนาเปิดเผยว่าข้าวนาปรังเพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จไปเมื่อเดือนก่อนค่ะซึ่งก็ใช้มือเกี่ยวเพราะว่าพื้นที่นี้ก็มีไม่มากกระทั่งสามีเดินตกหลุมนะคะซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหลุมกระสุนจากการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแล้วก็เพิ่งทำลายล้างไป สำหรับตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพบว่ามีกระสุนทั้งปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ตกอยู่ในพื้นที่การเกษตรหลายจุดค่ะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปทำลายแล้วนะคะแต่ว่าชาวบ้านยังมีความกังวลโดยเฉพาะรถรับจ้างเกี่ยวข้าวที่ไม่กล้าเข้าไปรับจ้างในพื้นที่เสี่ยงทำให้ชาวนาหลายแปลงก็ยังเก็บเกี่ยวไม่ทันค่ะ
อีกหนึ่งพื้นที่คือที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับชาวบ้านตามแนวชายแดนอย่างที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ชาวนาก็เร่งเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกนาปีแล้วก็นำมาผึ่งตากแดดให้แห้งสนิทก่อนจะนำไปขายยังโรงสี พร้อมกับมีการเรียกร้องครับเรียกร้องไปที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าควรจะแยกประเด็นเรื่องของภาษีกับความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาออกจากกันพร้อมกับเรียกร้องให้ทั้งผู้นำมาเลเซียและก็ผู้นำสหรัฐอเมริกาหยุดเข้ามาแทรกแซงเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยครับ
ไอ้เรื่องภาษีก็ส่วนภาษีเนาะไอ้เรื่องความมั่นคงก็ความมั่นคงของเขาไป
อา
อยากให้เขาแยกแยะว่ามันจะ ไม่ไม่นั่นหรอกคือจะไม่ดีหรอกเนาะถ้าจะให้ร่วมกันแบบนี้นะ
อืมมัน อืมมันไม่ดีต่อไทยเราเนาะ
ไม่ดีกับไทยเรา
ไอ้อย่างนี้สรุปว่าดูทรงแล้วอเมริกาเขาบีบ
บีบ
อืม
ก็บีบแหละ เคยฟังเขาวันก่อนๆก็
อ๋อ
เขาก็บีบเราแหละเนาะ
แล้วอย่างนี้
บีบบีบเราให้เราอ่อนกับเขา ให้เราทำตามที่เขาสั่งนะ
อืม ไม่มองว่าไม่ดีเลย
ไม่ดีไม่ชอบเลย
สำหรับจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาภาคอีสาน สี่ จังหวัดนะคะก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีช่วงนี้ถือว่าเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีค่ะและสถานการณ์ชายแดนก็มาตึงเครียดรอบใหม่ก็เลยทำให้ชาวบ้านต้องเร่งเก็บเกี่ยวและเตรียมความพร้อมอพยพหากเกิดการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ